วันที่ สิบ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เขตสุขภาพที่ สี่ จัดประชุม คณะกรรมการบริหารเขตสุขภาพที่ สี่ ครั้งที่ หนึ่ง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายแพทย์ปรีชาเปรมปรี ผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุข เขตสุขภาพที่ สี่ เป็นประธาน พร้อมด้วยนางสาวอังคณาจันยากุลวงศ์ ผู้ช่วยผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุข และคณะกรรมการบริหารเขตสุขภาพที่ สี่ ผู้บริหาร บุคลากรสาธารณสุข และผู้ที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมการประชุม ณ ห้องประชุมสัมพุทธเมตตาประชารักษ์ ชั้น เก้า อาคารกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ กรมสนับสนุนบริการสุขภาพ กระทรวงสาธารณสุข จังหวัดนนทบุรี วัตถุประสงค์เพื่อติดตามนโยบายสำคัญ ของเขตสุขภาพ และเพื่อให้การดำเนินงานสอดคล้อง กับนโยบายของกระทรวงสาธารณสุขพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เน้นส่งเสริมให้ประชาชนห่างไกลโรค ภัยสุขภาพ และเพิ่มการเข้าถึงบริการสุขภาพ ให้ครอบคลุมในทุกมิติ